สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ แปดร้อยสิบสี่ นะครับถ่ายทำเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม บริเวณนี้เรียกว่า ไร่ลุงปานนะครับอยู่ตรงข้ามกับ พุปูราชินีนะครับ ออยู่ใจกลางของสวนป่าทองผาภูมิ ก็ขณะนี้ก็ช้าง เดินออกจากไร่ลุงปาน ข้างในก็เป็น ตาน้ำเป็นแหล่งน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำจะไหลออกมาตลอดทั้งปีไม่แห้งนะ หลังจากที่ช้างเข้าไป กินน้ำกินท่าแล้วก็จะเดินเข้าไปยังใจกลางของพุปูราชินี นะวันนี้ก็มีช้างจำนวนมากกระจายกระจายกันอยู่นะครับด้านขวามือของเราก็มี ชายเขาด้านบนก็มีนะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในข้างหน้าของเรานะครับ นี่ก็ เราก็มารอจังหวะที่ช้างเขาเดินข้ามถนนเพื่อที่จะตัดเข้ามายัง พุปูราชินีนี่ในดง ดงยางด้านขวามือของเรานี่ก็ยังมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้นี่พบช้างเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ รวมทั้งช้างที่มาจากโขลงอื่นซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน นะก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าด่างเจ้าหูรูเจ้างาก็อยู่ในโขลงนี้ทั้งหมดเจ้าแฮปปี้เจ้าช้างน้อยแต่ก็ยังขาดอีก โขลงของเจ้าหน้าทอง นะก็ยังไม่พบ เจ้าสองรูเจ้ากะใหญ่ นี่ยังยังไม่พบนะครับโขลงชุดนั้นก็ยังมีอีก หกเจ็ดสิบ ตัวนะ ซึ่งยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ตำแหน่งไหนแห่งหนตำบลใดนะ แต่ชุดนี้ก็วันนี้ก็ บางคนก็ว่าเป็นร้อยแต่ที่เราเห็นนี่ก็ประมาณสักหกเจ็ดสิบตัวนะ นี่ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับเป็น <coughs> ช้างลูกอ่อนนะก็ยังมีช้างที่เพิ่งจะตกลูกใหม่ๆอีกก็ยังมีนะครับ ที่พบเห็นในวันนี้นะอันนี้ก็เดินตามถนน นะ เดี๋ยวเราจะมามองกันในมุมทั้งด้านหน้าด้านหลัง ถ่ายกันหลายมุมวันนี้เพราะว่าเราก็มากันทีมงานเราหลายคน อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะถ่ายจากโทรศัพท์มือถือในขณะที่ผอ.นิน ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยขับรถตามช้างไปเรื่อยๆนะ ก็สังเกตปฏิกิริยาต่างๆนะครับว่าช้างโขลงนี้เนี่ย ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรมันจะเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับในแต่ละโขลงในแต่ละพื้นที่เนี่ย เพราะว่าแรงกดดันต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆของช้างเนี่ยมันแตกต่างกัน ความดุร้ายอะไรก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของกล้องนะ กล้องคนละตัวกันนะครับเอามารวมรวมกันเพื่อให้เห็นมุมมองที่แตกต่าง ก็ก็ลองสังเกตดูนะครับ
อยากจะลองใกล้ๆดูมั่ง
นี่ก็ สำหรับอันนี้ก็เป็นช้างชุดที่สองนะครับอันนี้ก็ผอ.นินก็ไป เอารถไปจอดขวางดักหน้าแล้วก็ลงมาถ่าย ลงมาถ่ายอีกมุมหนึ่ง
โอ้ยเกิดใหม่
อันนี้ผมอยู่อีกด้านหนึ่งของรถนะครับ ก็ช้าง ก็สังเกตนะลูกเล็กๆที่เพิ่ง ตกลูกก็มีนะนี่ก็ออกจากไร่ลุงปาน ส่วนหนึ่งเดินตัดเข้า ยังพุปูราชินี นี่ก็เข้าไปยังพุปูราชินีข้างในมันก็เป็นน้ำแฉะๆนะครับเป็นน้ำ ที่ มีน้ำขังตลอดทั้งปีนะแต่ว่า ช้างคงไม่ชอบที่จะใช้ดื่มกินนะเพราะว่าช้างนี่เขากินสะอาดก็ส่วนใหญ่จะเดินไปกินที่หัวน้ำเลยตาน้ำสังเกตปฏิกิริยาการเดินเข้าไปนะผอ.นินก็ <laughs> ยืนขวางอยู่หน้ารถนั่นแหละ ยืนขวางอยู่ข้างทางช้างเขาก็พยายามที่จะเดินหลบ หลีกนะครับแม้ว่าเขาจะเดินผ่านไป แต่ถ้ายืนอยู่เฉยๆโดยไม่มีรถอยู่ตรงนั้นก็คงจะเป็นเรื่องนะครับคงจะเอาเรื่องอยู่ แต่นี่ มีรถอยู่ด้วยก็ยังพอช่วยได้นะ ช้างเขาก็เดินเฉียดไปแค่ข้างๆก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอย่างใด ซึ่งจะแตกต่างจากช้าง ที่อื่นนะถ้าเป็นชุดของ ทางฉะเชิงเทราทางภูหลวงอะไรพวกนี้คงไม่ได้นะครับถ้ายืนอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นี่เขาก็ พยายามที่จะเดินหลบ นี่คือเป็นมุมที่ถ่ายจากด้านหลังเข้าไป เดี๋ยวลองมาดูมุมที่เขาถ่ายจากข้างหน้าโดยโทรศัพท์มือถือที่ท่านผอ.นินกำลังถ่ายอยู่นี้นะ ก็ ลองมาดูอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมที่สวยงาม นะครับสำหรับ ช้างป่า เดินไปร้องไปส่งเสียงบอกพรรคพวกว่าอยู่ตรงไหน จะไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมที่ถ่ายจากท่านผอ.นินนะครับถ่ายจากด้านหน้าที่ช้างเดินเข้าไปหา นะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วช้างเวลาเข้าไปไหนเข้าไปด้วยกันเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะหรือบางทีก็แตกกันออกเป็นโขงเล็กโขงน้อย ก็มีโอกาสที่จะ แตกออกไปเลยนะครับโดยไม่กลับเข้ามารวมโขงอีกเลยก็มีนะครับ โขงละหกเจ็ดตัวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปอยู่ใน กลุ่มของเขาได้โดยที่ไม่กลับมารวมโขงอีกเลย นะ แต่แต่นี่ก็ ช่วงนี้ก็น่าจะ อยู่ในพุปู อีกหลายวันนะหลังจากออกจากพุปูสิ่งที่ น่าจะเป็นก็คือนิไทวอง แล้วก็บ้านผาอ้นบ้านหนองหวายบ้านหนองแดงบ้านเสาหงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งที่หายไปก็น่าจะกลับไปทาง บ้านมองกลานะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตามนะครับเพราะว่า โซนนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าบากอยู่นะเจ้าหน้าบากไม่ได้มากับโขลงนี้นะครับ อันนี้ก็การเดินการเล่นกันระหว่างช้างเล็กๆนะพักผ่อนไปด้วย สำหรับเจ้าตัวใหญ่ก็ เดินไป ดมกลิ่นไปนะจับกลิ่น สิ่งที่อยู่ข้างหน้าว่ามีกลิ่นมีอะไรยังไงนะ <coughs> มีความผิดปกติหรือไม่นะนี่ก็ พยายามเดิน หลบเลี่ยง ที่จะไม่เข้ามา หาคนโดยตรงแต่ถ้ายืนอยู่ตามลำพังไม่มีรถอยู่ด้วยนี่ก็คงไม่ได้นะครับ คงจะโดนเข้ามา ทำร้ายได้นะอันนี้ก็คือข้อควรระวังแล้วก็ต้องสังเกตต้องจับพฤติกรรมต่างๆนะ ดูไปศึกษาไปเรียนรู้ไปนะครับ พฤติกรรมต่างๆนะจริงๆเราก็อยากจะเห็นของพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกันนะแต่ว่าเราก็ ยังไม่พบว่าใคร ทำ นะก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะ ได้ศึกษา อันนี้ก็หลังจากที่ช้างเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตาม อีกมุมหนึ่งวันนี้ก็คงจะ ติดตามจนมืดนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ <coughs> อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะขับรถไม่นานก็แป๊บเดียวนะครับไม่ไกลนะเพราะว่า ห่างกันสัก สามสี่ กิโลห้ากิโลประมาณนั้นนะ นี่ก็หลังจากผ่านไป จุดสังเกตร่องรอยของการเดินทางต่างๆเนี่ยเราก็จะเอามาไว้เป็นประสบการณ์ร่องรอยเก่าร่องรอยใหม่เดินไปนานเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ทำให้เรารู้ได้นะครับในเวลาที่เราติดตามช้าง พอเจอรอยเท้าเนี่ยเราก็พอจะแยกได้ว่า นานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะจากประสบการณ์ที่เราเห็นทุกวันทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ